สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็จะมา รีวิวอุปกรณ์ออกกำลังกายชนิดหนึ่งที่มันมีความสำคัญมีความจำเป็นที่ต้องใช้จริงๆอะนะ แต่ฟ้ามืดมาแล้วเนี่ยเห็นไหม คือช่วงนี้ก็เป็นเทรนด์การออกกำลังกายที่มันเยอะจริงๆมันไม่ได้เป็นช่วงนี้หรอกมันเป็นมาโอ้โหตั้งแต่ก่อนโควิดมีอะไรตั้งเยอะแล้ว แต่การออกกำลังกายมัน ไม่ต่อเนื่องไงครับ สำหรับคนที่จริงจังที่จะออกกำลังกายต่อเนื่องแต่ อย่างผมเองก็จะมีการ เตะฟุตบอลฟุตซอลมีการ cardio หรือจะเป็นการโยคะ ร่วมผสมกันไปครับมีการตีแบดมินตันด้วยมี เล่นบาสวอลเลย์บอลอะไรทุกอย่างผสมกันไปหมดเลยแต่ไอ้ที่ มัน ใกล้ตัวของเราที่สุดก็คือเป็นการออกกำลังกายใน ในบ้านก็จะมีเครื่องมือที่ผม ใช้งานอยู่ประจำก็เป็นนี่ครับเป็นถุงมือออกกำลังกายของ FBT เพราะว่า เวลาเราจะ weight training หรือจะอะไร ออกกำลังกายอะไรประมาณนี้เราก็จะใช้ถุงมือ พวกนี้อยู่ด้วยนะครับเพราะว่า เวลาสัมผัส นะฮะ เวลายกเวทบ่อยๆจะรู้ว่า หน้าสัมผัสมันจะอยู่ประมาณประมาณนี้ สำหรับรุ่นนี้มันจะเป็นตีนตุ๊กแกอยู่อย่างนี้ฮะ แต่เอาเป็นว่าเป็นแบรนด์ของ FBT อ่ะก็ใช้ได้อะครับเพราะว่าคู่นี้ที่เอามารีวิวให้ดูก็คือ ถูกใช้มาแล้วสามปีกว่าสี่ปีเลยเพราะว่าตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับ แล้วผมไปใช้ช่วงไหนบ้างก็ช่วงที่ยกเวทดัมเบล นะฮะแล้วก็ ตลอดช่วงเวลาที่อยู่ในยิม ในยิมนะ ในการออกกำลังกาย ก็จะใช้ถุงมือพวกนี้เป็นตัว save มือเอาไว้ถ้าเรายกเวท มากๆมันจะปะทะกับมือเราโดยตรงก็เกิดอาการด้านแล้วก็ ถลอกลอกได้แถวๆนี้แหละ นะฮะ สำหรับไอ้คู่นี้ก็ใช้มา สามสี่ ปีแล้วเหมือนกับวันก่อนที่รีวิวไอ้เครื่องโกนหนวดก็เหมือนกันก็คือใช้มานานแล้วใช้จนมัน โอเคแล้ว ซึ่งยากนะครับการที่จะมารีวิวในสินค้าที่มันผ่านไปหลายๆปี หลังจากใช้งานมาแล้ว ว่ามันยังดีอยู่ไหมสภาพยังดีอยู่ไหม มันก็เป็นอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็น FBT แท้ๆเลยนะครับ ซึ่งผมซื้อมาจาก ร้านค้าแห่งหนึ่งบนห้างนะครับ อันนี้คือผ่านมาสี่ปีแล้ว สภาพก็ยังดีอยู่ ส่วนถ้าเราจะซื้อจากออนไลน์ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ นี่ ผมใช้เบอร์ L แต่ทุกคนไม่ได้ใช้เบอร์เดียวกันนะ ต้องไป วัดดูเอาด้วยว่ามือใครใหญ่มือใครเล็ก ถึงผมจะแบบ ไซส์ big แต่ว่าใช้ถุงมือเบอร์ L โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ